สวัสดีครับวันนี้ <coughs> ก็มาสอนคนที่กดไมค์ไม่ติดนะจ๊ะ ผมขออันนี้ขอก่อน คนที่กดไมค์ไม่ติดนะครับ คือหนึ่งคือเราไม่ได้รันแอดมิน สองคือ อันนี้ไม่รู้แต่หนึ่ง เราคลิกเข้าไปเราไม่ได้รันแอดมินนะครับ รันแอดมินคืออะไร รันแอดมินคือ คลิกขวาแบบคือใช้งานผู้พัฒนาครับมันจะได้แบบไปโดยตรงไม่ต้องไปที่ อื่นนะครับ ก็ สมมติอันนี้ผมตั้งเป็นไมค์กดเป็น ไมค์กดเป็นเมาส์3นะครับ เป็นของ Fantech X9 ก็มา เราลองกดพูดแบบนี้ กดพูดได้ใช่ป่ะ แต่พอเรามาอยู่แอปนะครับเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าแอปนี้กดพูดได้ป่ะแอปนี้กดพูดได้ เรามาอยู่ในแอปที่เป็น สิ่งที่ เรากดไม่ได้ก็คือเกมนะเดี๋ยวผมกดดูนะดูฟังเสียงนะ นะครับผม คือมันกดไม่ได้นะครับ ก็ จะมาสอนวิธีนะครับวันนี้กดไมค์พูดใน แอปพลิเคชันที่คนกำลังจะเล่นหลายอย่างนะครับ วิธีก็คือ แสดงไอคอนที่ซ่อนนะครับ แล้วก็ Discord นะครับ ทุกคนจะเห็นเป็นสีเขียวหรือว่าเป็นเห็นเป็น Discord ก็ช่างนะครับ ที่ขวาครับ แล้วก็ขวา Discord ให้หมดนะครับ <coughs> เราก็เข้าไปที่ เราก็ มาที่ขวานะครับ ที่ขวาที่ Discord ใช้งาน ในฐานะผู้ดูแลหรือว่า run admin นะจ๊ะ ใช่ครับ ตอนทำเราก็ไปแอปรอเลยนะจ๊ะ อันนี้ถ้าเกิดแน่ใจไม่ค่อยแน่ใจก็กดไลน์ไปเหมือนกันนะครับ <coughs> ก็กดได้นะครับ อ่ะ นี่ผมทดสอบนะ โอเค ผมกดไมค์พูดนะ ได้แล้ว นะครับ มันเอาใหม่ ตามไมค์ที่พูดเลยนะครับ ก็ นะ ใครที่ทำไม่ได้ก็ ลองตรวจสอบเช็คอะไรให้ดีก่อน ไม่ได้ก็ ต้องไปดูช่องที่เขาอาจจะแบบเป็นเหมือนกันนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ Goodbye.